ปิดไว้ หมด หมด จ้า นี่หน่อไม้กอแรกแหกหมาน สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวมุ้ยก็มาป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าคือเดิมจ้า มื้อนี้แดดออก
ฝนเซาตกแล้วบ่
แม่น
เออ มาฮอดก็ลุยคือเก่าหั่นละ
ฝนตกสองมื้อสองคืนเนาะ <laughs> ทางจนขาด
เออ น้ำท่วมน้ำท้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ไหลรั่วๆ อยู่นี่ เอ้า มาข้างห้วยข้างหนองคือเก่าเลยเนาะ
แม่น
ไป ไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เจอมดแล้วนี่ มดมันเต็มเลย
ลุยมาฮอดแล้วก็ได้ ทั้งสั้นทั้งยาวคือเก่า เอาอย่างเดียวมื้อนี้
จ้าพี่น้อง ไปต้มจ้ำแจ่วก่อนนะ จ้า
เอาบ่โน่นนี่
นี่จ้า ได้สามหน่อ สวยๆ แล้วก็ นี่ สองหน่อพี่น้อง สิกระเด็น พี่น้อง หน่อพอดีต้มแจ่วจ้า สองเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งหน่อย เราจะขึ้นตัวด้วงตัวหนอน จั่ว
ป่านี้คนมาเอาก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์ถิ่มไว้เนาะ
เลยมาร่อนอย่างน้อย
ทับกระลองเออ นั่นถุงดงเลยพี่น้อง
เดี๋ยวๆ สิ
จ้า หอมแมงแคงดิ
โอ้ย
คือเขาตั้ง
เอา เอา
อื้อหือ มันมีด้วงเลยตัวนี้ หน่องาม หน่อขาวด้วย
โอ้โห
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาลำเก่าเขา เฮ้ย
คนบ่มีแฮงขุดพุ้นละ <laughs> มันหมดละ
จ้า สวยๆ จ้า ลำใหญ่มาก แน่นอนอะ จ้า เอ๋ มา หน่อไม้ก็ได้ มีแต่สาวนางไทย มีแต่หุ่นสาวนางไทยพี่น้อง
สาวนาง
สวยๆ เลยจ้า เอาป่า
มื้อนี้มีแต่หน่อแสมแหลมนะมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่แสมแหลมก็อ่อนก็งามอยู่ดอก นี่เขาเอิ้นหน่อแสมแหลมเลย มันเหลือเขา แต่หน่อไม้ มันบ่คืออย่างอื่นเนาะ หน่อไม้คันได้เข้าป่าได้แล้วมันก็ออกบ่ได้แล้ว ต้องเล็มเอาหาเอาจนได้หั่นละ ให้ย้ายป่าใหม่ก็เสียเวลา
จั๊วะ จ้า สองหน่อจ้า คู่แฝดแดนอีสาน
งามนี่หน่อนี่ได้
นี่ โอ้ กอเดียวจ้า นี่ถือว่าหน่อยเด้นี่ งามแท้ หนึ่งหน่อนี่ สองหน่อจ้า อื้อหือ หน่อที่สองอยู่นี่ ยุง พี่น้อง ผลงานของมื้อนี้ เต็มอาญะ เบิ่งแน่ มีแต่หน่อพอดีงามๆ เลยจ้า
สอบเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
สอบเดียวมื้อนี้
เอาไปพอมา
แม่นจ้า
เออ งามคือเก่า เบิ่ง มีแต่หน่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หักแทบบ่ได้หักครับ เพราะว่าไปป่าเก่าเขา <laughs> มันจะหน่อขึ้นใหม่ หน่อหักเขาเอาไปหมดล่ะ แปนเอาเติดมื้อนี้ เอาซ่อมครับบัดนี้ งามคือเก่าหั่นละ
หน่อไม้ไร่คาย อื้อหือ หน่อนี้ยังใหญ่ นี่ จ้า สวยๆ เรียบร้อย
นะ ส่ำนี้เนาะ
แม่น ส่ำนี้แหละจ้า